จะให้แนะนำทีละคนดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยไปเรียนที่ไหนจบที่ไหนกันมาบ้างชื่ออะไรบ้างบางคนยังไม่รู้จักเลยเริ่มจากฝั่งนู้นฝั่งไหนคะ ฝั่งสุภาพสตรีค่ะคุณซันมาก่อนเลยค่ะ
ได้ค่ะ ก็ชื่ออาจารย์ซัลมาเพ็งสะและค่ะ เรียน ที่มักริบค่ะ หรือว่า ประเทศโมร็อกโกนั่นเอง ชื่อภาษาอาหรับชื่อมักริบค่ะ จบจากมหาลัยอับดุลมาลิกอัสซะดีค่ะ คณะอุซูลุดดีนค่ะ
ค่ะบัสมาลงสุวรรณค่ะตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่อิมาเราะตุดดีนค่ะเรียนที่โมร็อกโกเช่นเดียวกันค่ะจามิอะห์อับดุลมาลิกอัสซาดีค่ะกุลียะอุซูลุดดีนฟีเตตวานค่ะ
ชื่ออาจารย์อัสมะชนะชัยนะคะ จบจากโมร็อกโกเช่นกันค่ะเอ่อมาเอ่อจบจากคณะอาดาบวัลอุลูมิลอินซานียะห์นะคะ จากมหาลัยกองดีอายาตค่ะ
ครับชื่ออาจารย์ซุนกิฟลีชนะชัยนะครับจบจากมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรนะครับจากกรุงไคโรประเทศอียิปต์นะครับคนเดียวในวงด้วย
ชื่อฟาดินเสน่หานะครับ เรียนมหาลัยยัรมุกประเทศจอร์แดนครับผม
ผมอาจารย์อับดุลอาซีซอามินเซนครับ เรียนมหาลัยอัลยัรมุกประเทศจอร์แดนครับ คณะอุซูลุดดีนครับผม
ค่ะ ก็หลายๆคนเรียกเราว่าเป็นผลผลิตที่ส่งตรงจากกำปงลาดพร้าว ก็จะขอปิดท้ายด้วยกับเพลง ยี่สิบสอง ปีค่ะ โฮ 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 ตั้งแต่วันที่เราเข้ามาเริ่มเป็นครอบครัวเป็นครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นและสุขใจมีคนเฝ้าคอยดูแลสนับสนุนอย่างมากมายให้ความสะดวกสบายแก่ผู้สนใจเล่าเรียนเฝ้าคอยดูแลคอยเป็นห่วงเป็นใยคอยเป็นกำลังใจเป็นผู้ที่ให้เรื่อยมาเป็นผู้ที่มีแต่ให้ให้ด้วยความเต็มใจให้โดยไม่หวังสิ่งใดทำเพื่อรับใช้ศาสนา จนมาถึงวันนี้ครบรอบยี่สิบสองปีอิมาเราะห์แห่งนี้เป็นที่รู้จักอย่างแร่หลายได้รับไว้วางใจจากผู้คนมากมายส่งบุตรหลานทั้งหญิงชายเข้ามาศึกษาเล่าเรียนเฝ้าคอยดูแลคอยเป็นห่วงเป็นใยคอยเป็นกำลังใจเป็นผู้ที่ให้เรื่อยมาเป็นผู้ที่มีแต่ให้ให้ด้วยความเต็มใจโดยไม่หวังสิ่งใดทำเพื่อรับใช้ศาสนา อิมาเราะตุดดีนแห่งนี้ครบรอบยี่สิบสองปี อิมาเราะซานาวีครบรอบยี่สิบสองปีอิมาเราะตุดดีนแห่งนี้ มาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรัก